เนียนๆไว้ก่อน เครื่องนั้นเลยฮะอย่าได้บึ้มเชียว มันก็ไม่สนใจนะช็อตแล้ว ฮุกไหนฮุกไหน ไอ้เฮียเอ้ยไม่ได้ไอ้สัตว์โอ้โหเมื่อกี้ผมวางไว้ไปว่ะเชี่ยเอ้ย เกือบหล่อแล้ว
จ๊ะเอ๋ตัวเอง
ไอ้ sorry ไว้เพื่อนเมื่อกี้กูเลิกลักไปหน่อย thanks เกือบ โอ้โหจบละ
จ๊ะเอ๋ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไอ้เหี้ย หลงไปหนึ่งดอก สุดแมปเลยฮะ เฉย
จ๊ะเอ๋ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เฟสสอง เรียบร้อย ขอบคุณที่ยังมาช่วยเหลือทั้งสามเครื่อง สามเครื่องสามคน เหมือนจะง่ายแต่ก็ยาก เออสักที มันมามันมามันมา
จ๊ะเอ๋ตัวเอง
ไป let's go อู้เหี้ย พ่อมึง อ๋อไม่เลงกูวะเฮ้ยกล่องพยาบาล โอ้โหกูขอเลย ประทังชีวิตตัวเองก่อนณจุดจุดนี้กูควรทำอะไรก่อนดี หาท่อเหรอแต่ท่อไม่น่าอยู่แถวนี้นะ อ้าว ตรงนั้น คือที่แรกได้ยินเสียงแว่วๆแล้วเสียงมันท่อเลยวะ เดินกลับไปเออเจอแล้ว มาแวว โอ้โห มาถึง กูรอดได้ยังไง ปุ๊บ โดนจนได้กู ทำไมเขาเขาไม่ฟื้นวะน้องลินอย่าเพิ่งมาเจอพี่นะขอเวลาอีกไม่นาน เฮ้ย โหมึงไม่คิดจะฮิวกูเลยเหรอ โอ้โห กูว่าจะไม่แล้วนะ อ่ะ ให้กูรอดตัวไป เขาน่าจะมือใหม่นะมีรางว่าจะมีโนวันนะสิไม่ใช่อะไรหรอก Go let's go อ้าวชิบหายคนนี้รอดไหมเนี่ย ไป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  เขาน่าจะหลง
เฮ้ยมันอยู่กับกู
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้เนมิซิสตีใครก็ไม่รู้
อ้าวตีพี่เก่งไง
<laughs>
ติดเชื้อเลย
อยู่กับกูอยู่กับกู
โอเคโอเค
ชวาบ
ได้เปล่าได้เปล่า
เดี๋ยวฉีดวัคซีนก่อน ไม่รู้จะได้วัคซีนอะไร
เออน่าจะซีโนแวค
มีคนปั่นใกล้ๆกูด้วยบาส อ้าวบาสหายเฮ้ยมันอยู่กับพี่เก่งกูไม่ช่วยพี่เก่งก่อน
อุ้ย อีกแล้วเหรอเรียบร้อย
ช่วยพี่เก่งเลยตอนนี้ฉีดไกล
ช่วยแล้วช่วยแล้วนี่มึงมึงกับพี่เก่งนี่ติดเชื้อนี่หว่าเนี่ย
ไม่ไม่อ๋อเออใช่ นึกว่าโควิดนี่ เร็วอยู่หรือว่าปั่นเร็วอยู่
อุ้ยเห็นกูเหรอ
เออเห็นมึงเหรอ กูมีลูกเองนะบาส อะไรนี่ได้นะ เล่นได้เลย เอื้อบาสโดนไปหนึ่งหนึ่งที พี่ ตอนนี้พี่เก่งนั่งแอบอย่างเดียว มาถ้ามันถ้ามันกลับมาบอกไปด้วยนะ
เออได้ได้ ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่ อุ้ยโดน
เก่งมาช่วย แม่อยากคุย Discord คุณเพื่อนจะได้รู้ว่ามาช่วยได้เลย
อู้หืม กูลืมไปว่าลิ้นแม่งยาว
เฮ้ย ซอมบี้เหี้ยพี่เก่ง พี่เก่งโดนซอมบี้ตี
โอ้สามคนอยู่ไกลมากไกลมากอ่ะพี่เก่งมา
พี่เก่งมาเฮ้ยพี่เก่งช่วยว่ะ
ใช่ใช่ใช่โอเคเรียบร้อยเหล็กหนึ่ง
เรียบร้อย
เอาเชี่ยมันเจอกู
ชักกูช่วย ปั่นก่อนดีกว่า บัสไปไอ้ยบัสแม่งจูกว่ะไม่ซอมบี้เฮ้ย เกือบโดนนี่ เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยบล็อก บัสวิ่งฉีกไปเลย
มันตีอะไรวะ
ตีกูนี่ไงมันไม่เอากูแล้วนะไปแล้วไม่รู้ไปไหน
แสดงว่า
ไม่มันอยู่ตอนอยู่อยู่เครื่องกลาง
โอ้โหเครื่องอยู่นู่นเลยอะเฮ้ย
สไว้ ประตูกูอยู่ใกล้ประตูอยู่กูอยู่ใกล้ประตูที่ไกลไกล
วิ่งมา วิ่ง วิ่งมันมันวิ่งมาแล้ว
ไกลที่สุดพี่เก่งไง
พี่เก่งพี่เก่งอยู่นู่น
ไอ้พี่เก่งออกมาแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ยออกก่อนใครเลย
ออกไปตอนไหนวะเนี่ย
บัสบัส เราลองให้มันตีได้ ให้ให้ให้มันใช้หมัดตีอ่ะ มันจะมีเออมึงยืนยืนยืนออกไว้อ่ะ ให้มันตีดิกูอยากรู้ว่ามีเออไม่มีไม่มีไม่มี ล็อกเครื่องก่อนตัวนี้อาจจะเล่นเป็นก็ได้ถ้ามันล็อกเครื่อง
นั่นสิ อุ้ย
อยู่ไหนวะ เฮ้ยเหี้ยตกใจ
<laughs>
นี่ไงนี่ไง โอ้ยนู่นนู่นนู่นตัวตัวอะไรวะ ตัว Trapper เว้ย มาแล้วมาแล้ว
มันเห็นเหรอ
น่าจะมาแล้วล่ะมันน่าจะรู้ แยกย้ายเหี้ยวงแตกไปดิไอ้บ้านมึงเดินไอ้บ้านมึงวิ่งดิมึงวิ่งติดมึง อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน อุ้ยเหี้ย
เอาไอ้เหี้ย ไอ้บ้านวิ่งฉีกบ้านวิ่งฉีกไปเลย มันน่าจะเอามึง
มันเอากู
เออกูแอบกูแอบ กูคอยช่วยมันแบบ
เอา
เฮ้ยมันไม่เอามันไปเอาคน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 โดนหนีบแทนบ้านมันตามมึงแล้วนะ
เออเอาเลยเต็มที่ เออ
เอ้า
มีคนช่วยแล้วมีคนช่วยแล้ว เสร็จแล้ว
เออบ้าบ้ามาช่วยกูเลยมาไล่เพื่อน
ได้ได้ได้ อยู่เลยไหม
บ้ามึงไปปั่นปั่นข้างบนเลยก็ได้มันน่าจะมามันน่าจะกลับมา
โอ้ยเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วกูว่ามีโนวันแน่เลย
อ่าจะมีนะ น่ากูว่าน่าจะมี
ไปไป let's go let's go
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีโนวันเว้ย
สวยเลย
เฮ้ยมึงวิ่งเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้เฮียโหดเกิน เฮ้ยกล่องม่วง
เย็ด เพื่อนมี Borrowed Time สวย ไป
เฮ้ยเฮ้ย Let's go let's go let's go
บัส เออบัสมาดูมันใครใครเออบัสบล็อกไปก่อนบล็อกไปก่อนบล็อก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 บัสไอ้บัสบล็อก
ไอ้เหี้ยกูบล็อกไม่ได้ มันวิ่งช้ามากเลยอะ
เพื่อนเพื่อนน่าจะมีข้างหลัง วิ่งดีบัสวิ่งออกไปเลยออกไปเลย
กูมาถูกทางบอกวะ เฮ้ยเหี้ยละ
อุ้ยสวย ลงไม้เลยลงไม้เลย
ดุด
อุ้ย
จี จี Cooking
โอ้ด่านนี้
โอ้ชิต นานในตำนานโอ้เจอเครื่องละปั่นเลย
กูปั่นอยู่กลางแมปเลยใกล้ๆกับไอ้ ไอ้อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ
Trapper Trapper
อืม โอ้โหแล้วด่านนี้ วางกับดักโคตร หาหายากอ่ะเฮ้ยมองมองยาก
เอ้า เมื่อกี้มันไม่เห็นกูเฉยงง
เพื่อนโดน จะเสร็จเสร็จจะสองเครื่องสามเครื่องแล้วมันปั่นอยู่วะ
กูเพิ่งถอนอันนี้ไปกับดัก ว้าวโดนตรงนี้เลยเหรอ โอ้ชิต <laughs> พี่เก่งผมขอโทษ อยู่นู้นเลยเพื่อน
มันบอกว่ามันบอกว่ามันเฝ้าอ่ะ
โอ้เป็นไปได้วะทำน้ำเฝ้าอย่างนี้ก็ปั่นเลยฮะปั่นเลยดีกว่า
มันมาแล้วมาแล้ว เพื่อนมันมีเปิร์กเนี่ยทำให้ออก
เฮียมันไม่เห็นพี่เก่งเว้ย ไปเพื่อนไป เกือบไม่รอด
ไอ้ด่านนี้วัดด่านใหม่บอกเลยงงเหี้ย
เฮ้ย
ที่สัตว์ ด่านใหม่
แรคคูนซิตี้
เจอตัวอะไรวะ ไม่ใช่มึงวะ
ไม่ไม่ไม่กูอยู่กับเพื่อนอีกคน
เออกูอยู่คนอีกคนเหมือนกันน่าจะแยกกันสองสอง
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ยน้องลินน้องลิน
โอ้ยเล่นยากอีกแล้ว
เจอเพื่อนแล้ว ชิบหายกูลงข้างล่างแล้วกันเฮ้ยด่านนี้งงเลยอ่ะเพิ่งเคยเจอ
เอาแล้วเหรอเสร็จไปหนึ่ง step จ้า
สวย
กูเล่นด่านนี้ไปแค่ครั้งเดียวเองนะ
กูเพิ่งอันนี้ครั้งแรกกูเลยเนี่ย
จริงเหรอไอ้เหี้ย บอกเลยว่าเครื่องอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้หาอยู่
อุ้ยเพื่อนมันโดนไล่แถวๆนี้ว่ะชิบหาย
กูน่าจะอยู่ไกลแหละน่าจะอยู่คนละฝั่ง
กูอยู่ไม่ได้แล้ว วาร์ปไปละ
เสร็จแล้วอีกหนึ่งเครื่อง สวยจัดสวยจัด
สวย แมปแม่งเหมือนในเกมต้นแบบเด๊ะ
อืมใช่เหมือนเหมือนเลยอะแบบ
เอาเอาสักกู
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เออกูหลงทางไงเนี่ยกูบอกเลย
อืมแค่ไม่มีชั้นสามแค่นั้นเอง
โอ้โหประตูอยู่นี่เลย ไอ้เชี่ยแล้วตอนจะออกนี่คือจะรอดไหมเนี่ยโคตรหลงทาง
มึงเจอมึงได้เจอได้ยังเด็ก
อุ้ยเจอม้า
มึงปั่นเสร็จวะ
ไม่กูยังไม่ได้แตะเครื่องเลยกูหลงทาง
เหลือเครื่องเดียวแล้วบาสนี่กูปั่นไปสามเครื่องแล้วเนี่ย
ไอ้เชี่ย กูยังหาไอ้เครื่องไม่เจอเลยเนี่ยเกต อุ้ยไอ้เชี่ยแฟสสองละ
มึงไม่ไปช่วยเพื่อนนะ
กูวิ่งไปไม่ถูกกูหลงทาง
เหี้ยแล้วอีกเครื่องนึงอยู่ไหนก็ไม่รู้
sorry
เพื่อนเพื่อนด่ามึงอะเหี้ยแบบเหี้ยอะไรอยู่
ปัญหาใหญ่ๆเลยกูจะออกยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ย
กูพอจำประตูทางออกได้อยู่
ชิบหาย
เจอมันเหรอ
ใช่ใช่มาเจอกู
ทวงไว้ทวงไว้กูปั่นอยู่
โอ้ ชิต
เล่นด่านนี้เรานี่นี่เท่ากับว่ากูปั่นคนเดียวสี่เครื่อง ไอ้เหี้ย แต้มปั่นตัน
อุ้ยเจอโทเทมไฟว่ะกูแกะเลยแล้วกันโทเทมหลอกปะเนี่ย
ไอ้ไอ้เออโทเทมหลอกชัวร์ไอ้บาสอย่าอย่าอย่าแกะดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีนี่ด้วยไม่มี
เอาเก็ต
ไอ้เหี้ยมาหากู ไม่ใช่
เอาเหี้ย มา
เอาไปเปิดตู้ทำไม หนีหนีมึงฉีกไป
มาไงวะ
มันตามมึงก็วะ
ใช่ดิ
หายละกูเปิดประตูก่อน
เปิดเลยเปิดเลย
แต่ตอนนี้คือ กูไม่รู้ประตูอยู่ไหน
กูจะกลับกูจะออกยังไงก่อน
มึงมาทางที่กูมาไอ้บาส ไปวิ่งไปทางที่กูมา
ตรงไปฮะ
เออมามาตามวิ่งตามกูมา
ตามไปตามไป
ถ้าบอลเลอร์ไทม์หมดบอกกูนะ
ได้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 
มานี่ไงนี่ไงนี่
ไม่มีเด็ดหาได้เลย
กูว่ามันน่า กูว่ามันน่าจะหลงทาง
เออถ้าเออถ้าหลงก็ดีแล้ว เป็นมัน warp มา warp มา warp มา
เออไปเลยไปเลย
<laughs> กลัวแสงกลัวแสง กูไปแล้ว ตัวอะไรวะ
เอากูติดไฟฉายมาด้วย
เฮ้ยมันมาแล้วเก็ต
ไหนไหน
นั่นนั่นนั่น
เฮ้อ เออ โดนไปหนึ่งแผล
เดเรดเดเรด
เอาแล้วมันไม่เอากูด้วย ตีแล้วก็จากไปมึงไปไหนแล้วไอ้บัส
ไม่เห็นเลยวะ กูเห็นแล้ว
อยู่กับมึงใช่ไหม
นี่มันเอากู เฮ้ยกูไม่น่าวางไม้เลย เชี่ยมันเอากูอะ โด
ไอ้บาสมึงเนี่ยมึงจุกมึงจุกสามเครื่องอ่ะ
โอ้โห
มีใครไปช่วยมึงยัง
ยังเลย
มันอยู่ไหนวะ
อยู่แถวกูเลย โซนกูด้วยเนี่ย เนี่ยมันยืนโซนเลย บอโรไทม์
สวยจัดสวยจัดมันเอามึงเหรอ มันตามมึงว่ะเดี๋ยวกูไปช่วย
เย้ยให้มันได้อย่างนี้สิ
กูกำลังตามรอยเลือดมึงอยู่บัส คันมาหากูคันมาหากู
โดนแล้วเนี่ย
สวยจัดบัสวิ่งหนีต่อไปอ้าวแทงหลังหรือว่าอะไรวะ
แทงหลังแทงหลัง
เออกูว่าอยู่ว่าไฟฉายกูไม่น่าติด
เฉยยังตามกูอีกแม่งเลย
ถ้ามึงคิดว่าล้มมึงล้มมึงไม้เลยนะ ถ้ามันหามึงไม่เจอ
หากูเจอแล้วเนี่ย เฮ้ยติด ไอ้เหี้ยเอ้ย
คานออกมาบัสคานออกมา
ไม่ได้แล้วเพื่อน เฮ้ยสวย
สวยจัด
กูวางซ้ำปับโอ้ย
ต่อไป
มึงจะเอาอะไรกับกูอีก
เดี๋ยวกูรอช่วยกูรอช่วย ไปไหนแล้ววะ บาสจูป่ะ ไอ้เหี้ยเอากู
กูไปก่อน สวย
เอาไปไหนแล้ววะ
มันมันอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยไล่มึงเหรอ
อยู่กูอยู่กูบ้านเล็กบ้านเล็กไม่โดน
สวยกันแล้ว
สวยจัด
เฮ้ยเจอท่อด้วย
โอ้ยโดนเจ็ดสิบสองเข้าไป เอื้ออุ้ยเหี้ยบัส
เอา
โนวันว่ะ
เชียเอ้ยเดี๋ยวกูวิ่งหาก่อนแป๊บนึง
เอออยู่ได้อีกนานอยู่ได้อีกนาน เออ
ไม่คิดว่าจะมีนะเนี่ยเฮ้ยมึงเฟสสองแล้วเฮ้ยเจอแล้วเก็ตเก็ตเก็ตเจอแล้ว
ได้อยู่ โอเคเออเออ
รอไว้รอไว้ ไปแล้วเพื่อนเฮ้ยมึงไปช่วยไอ้เกตสิ
ตอนนี้มาแล้วสามคนสามคนแบบแบบโอ้โหกูระซึกเลย กูรู้ประตูออกอยู่กูรู้ตำแหน่งประตูออกอยู่
ไอ้เชี่ยกูโดนกูโดนตี
มาถ้ามึงโดนตีแล้วมึงไปเลย
กูโดนตีกูโดนตี
เฮีย
มีคนลงไปไปปะ
กูกูน่าจะตายนะไม่มีเลย
เอ้าไอ้เชี่ยเมื่อกี้กูเห็นลง
กูตายแล้วอ่ะ
กูเห็นลงบิวเมื่อกี้ ไอ้เชี่ยเอ้
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยกูตาย
ย
คือมันไม่กล้าไม่กล้าเข้ามาเว้ย
โอ้โหจบเลย เมื่อกี้กูสาล่อเนี่ยคือเมื่อกี้กูกำลังจะไปช่วยมึงแล้วกูว่าเจอแม่งพอดีแล้วคือไอ้ลุงอะไม่รู้ว่าลุงคนไหนนะแม่งมีสองลุงนั่นแหละไอ้เหี้ยกูว่ามันจะลงไปช่วยได้
โอ้โหเหี้ยเพื่อน ไม่มาช่วย ไม่เป็นไร
จบเบย
กูระซึกเลยสวย
ล็อกเครื่องด้วย
ล็อก
นั่นไง
ล็อกต่อหน้าต่อตาเลย
ว่าอะไรเนาะ
คนเดียวด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไร
อีอีเหี้ย อีอีอี
แก่นปะ
fan art
เดี๋ยวเหรอ เฮ้ยบาสโดน บอกว่าเพื่อนกูปั่นอยู่นะ มึงมึงมึงได้อยู่ใกล้เพื่อนปะ
วาง fan art ละหนึ่ง
มันชอบวาดดัก
นั่นไง
เพื่อนเพื่อนปั่นอยู่ปะ
ปั่นอยู่มีคนปั่นอยู่นู้นไกลเลยหรือว่ามึงวะ
น่าจะเป็นกูนะ
เออ
ไป
โอ้ไกลสามคนเลยวะ
มีใครไปช่วยมึงยัง
มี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 คนวิ่งมามึงอะไร
อ๋อมันไล่เพื่อนแล้วเดี๋ยวกูฮิวให้เลย
แม่งเอ้ย เป็นตัวที่กูเกลียดก็เจออีกแล้ว
ไมเคิล jump scare ใส่ jump scare จะเป็นไงวะเนี่ย
ไอ้ไมไมเคิลนะกูไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวหรอก
ไม่ถ้ามันเล่นสาย jump scare มึงเคยโดนปะ
ที่ว่าอยู่ดีก็เจอนะ
คือ มันจะเอาเป็นตัวที่กูเล่นบ่อยอ่ะมันเอา add-on ที่ขั้นหนึ่งตลอดเวลาไมเคิลขั้นหนึ่งคือมันจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจไม่มีไฟแดงๆ
อ๋อเคยเคย
แล้วมันก็จะ
เคยเจอเคยเจอ
เออ
ตกใจแล้วเครื่องระเบิด
นั่นแหละ ไอ้เหี้ย
อ้าวเฮีย
มามาหา
เอามาไล่เพื่อนมาไล่เพื่อน
มัน วิ่งไปหามึงเหรอ
เปิด ไม่ไม่มาไล่เพื่อนอยู่ แฮ่แอ
สวัสดีครับ
มาไล่กูแล้ว
ลงไปไหนอะ ไปหาไปหา
ไล่กูมาไล่กู
เหนื่อยเนี่ยมาเข้าบ้านใหญ่เหรอ มึงอยู่ไหนบ้าน
อุ้ยเหี้ยตกใจ ไม่โดน
เดี๋ยวกูรอช่วยอยู่กูรอช่วย ไอ้เหี้ย ตีกูเฉยเลย ไอ้สัตว์แคสโทเทมก่อน ได้รู้ว่าบ้านเล็กแคสโทเทมไปแล้วนะจะได้ไม่ต้องมาหา ถ้ามันมีโนวัน
เออ
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเออ ไม่ตามว่ะบ้านมันอยู่ไหนวะกูอยากฮิวมากเลย
อยู่ที่เดิมเลยเนี่ยตรงใกล้ใกล้โรงหมู
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ฮิวฮิวกูหน่อยดิบัสคนหนึ่ง
เหมือนมันมานะ
มันมาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
จะเสร็จก็ไม่เสร็จ
ช่วยเพื่อนก่อน
เออก็ไปด้วย เอ๋สวย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
มันน่าจะฮิวต่อต่อกันได้นะ
เออเนาะบลูทูธ
แบบต่อสามคนนะเออ
ฮิวฮิวฮิวแบบฮิวสายแลน
อืม เฮ้ยมันมา
กูกำลังไปช่วยเพื่อนแล้ว
โอ้โหตอนกระโดดข้ามอะไรมันต้องช้าด้วยวะ เอ้าไม่ไล่กูละ อีเหี้ยตกใจ
ปั่นอยู่ใกล้เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ววัด
โอเคสวยให้เปิดเลยปะ
เสร็จแล้วก็ได้
ได้ไหมได้ไหม
ประตูไหนวะ
เดี๋ยวกูไปรับมึงนั่นกูได้ยินเสียงเสียงในหูฟังมึงด้วยอ่ะมันมันมันตีกันอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ ไหนวะ อ๋อ มึงอยู่ใกล้อยู่อยู่ใกล้ลุงปะ
เออกูอยู่ใกล้เพื่อน
นี่กูกูอยู่ตรงตรงหน้าฟาร์มอะหน้าประตูฟาร์ม
สวยกูช่วยเพื่อนได้
เฮ้ยกูกำลังไปเกตเฮ้ยโทเทมไฟเกตเกตกูอยู่หลังมึง เกตตรงไปตรงไปตรงไปเลย
แล้วเนี่ยเนี่ย ช่วยเพื่อนอยู่เนี่ย
ตรงไปตรงไป ตรงไปเลย ลุงอยู่ไหนอะ
ไม่กูลุงลุงอยู่ในไม้
ให้กูฮิวมึงก่อนไหม
เออฮิวกูได้บัสจะได้ช่วยบล็อกเพื่อนไอ้เหี้ยลุงออกได้เฉย
มีมีเด็ดเออสวย โอ้โห
ไอ้เหี้ยลุงลุงบิวจุกจุกจนออกได้อะ
โอเคเอาเรื่อง
กูต้องช่วยส่องส่องไฟฉายให้มันไปที
เอาเรื่องเอาเรื่อง
<laughs>